เด็กชายคนนี้หลงรักคุณครูของเขามาก พอเลิกเรียนเด็กชายก็หยิบแหวนพลาสติกวงเล็กๆออกมาจากกระเป๋าแล้วเดินตรงไปหาคุณครูด้วยสีหน้าที่จริงจัง ก่อนที่จะยื่นแหวนให้คุณครูแล้วขอแต่งงาน คุณครูยิ้มดีใจและสวมแหวนวงนั้นทันที เพราะคิดว่าเด็กชายแค่ล้อเล่น แต่จริงๆแล้วเด็กหนุ่มคนนี้จริงจังมาก พอกลับถึงบ้านคืนนั้นเด็กชายได้เขียนความปรารถนาลงในไดอารี่ว่าเขาต้องการแต่งงานกับคุณครูของเขา วันต่อมาเด็กชายออกไปข้างนอกกับแม่แล้วบังเอิญเจอคุณครู เขาสังเกตเห็นว่าแหวนบนมือครูนั้นเปลี่ยนไปกลายเป็นว่ามีคนมาขอคุณครูแต่งงาน และคุณครูก็แนะนำคู่หมั้นของเธอให้เด็กชายกับแม่รู้จัก แต่คู่หมั้นคนนี้ดูใจร้อนไปหน่อยเขาพาคุณครูไปเลย เด็กชายรู้สึกโกรธมากราวกับมีไฟลุกโชนอยู่ในอกและเริ่มคิดหาวิธีทางกำจัดคู่หมั้นของคุณครูคนนี้ให้พ้นทาง โชคชะตาเหมือนเข้าข้างบังเอิญว่าพ่อของเขาเป็นตำรวจและมีปืนอยู่ เขาจึงเกิดความคิดอะไรบางอย่าง และแอบไปดูว่าพ่อเก็บปืนไว้ที่ไหน วันต่อมาเขาไปหาคู่หมั้นของคุณครูและขอร้องไม่ให้แต่งงานกับเธอ แต่ชายคนนั้นกลับหัวเราะเยาะราวกับคำพูดของเด็กชายไม่มีความหมายเลย เด็กชายไม่ยอมแพ้จึงท้าดวลถึงตายและเขาก็รับคำท้าทันที ไม่นานก็ถึงเวลานัดหมายและเด็กชายก็มาตรงเวลา คู่หมั้นลงจากรถด้วยแววตาไม่แยแสและเดินตามเด็กชายเข้าไปในโกดังร้างแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นเด็กชายก็หยิบปืนออกมาจากกระเป๋าและชี้ใส่เขา ชายคนนั้นงงเล็กน้อยแต่ก็หัวเราะเพราะคิดว่าปืนเป็นของเล่น แต่เด็กชายบอกว่าปืนนี้เป็นของจริงไม่ได้เป็นของเล่นเด็กๆอย่างที่คิด ปืนนี้มาจากพ่อที่เป็นตำรวจทำให้ชายคนนั้นกลัวแทบตายและยอมจำนนทันที คุณครูบอกให้เด็กชายวางปืนลงถ้าไม่วางเขาอาจจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนแต่เด็กชายไม่สนใจและบังคับให้ชายคนนั้นพูดความจริงออกมา ในที่สุดชายคนนั้นก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้รักคุณครูเลยเขาอยู่กับเธอเพราะอยากได้เงิน คุณครูถึงกับตกใจเมื่อได้ยินความจริง จากนั้นเด็กชายก็เหนี่ยวไกปืนในทันที ลูกบอลพลาสติกกลิ้งออกจากปืนที่แท้เป็นแค่ปืนของเล่นเด็กชายรู้อยู่แล้วว่าชายคนนั้นนอกใจคุณครู คุณครูถึงกับตกใจอีกครั้งเมื่อพบความจริง เธอรีบถอดแหวนมั่นออกแล้วปาใส่ชายคนนั้นทันที จากนั้นคุณครูก็เดินออกจากโกดังพร้อมกับเด็กชาย เธอหยิบแหวนพลาสติกที่เด็กชายเคยให้ไว้แล้วสวมมันอีกครั้ง แต่เด็กชายบอกว่าเขาไม่อยากแต่งงานกับคุณครูแล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กอาจไร้เดียงสาแต่หัวใจเขาไม่เคยโกหก